สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเลยกำลังจะเดินทางไปอีกเมืองเมืองหนึ่งจ้ะคือเมือง ลูกะ ตอนนี้กำลังเดินทางจ้ะเดี๋ยวไปถึงแล้วสาวเลยจะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเลยจ้ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันจ้า โอ้ยมื้อนี้ก็บรรยากาศดีค่ะพี่น้องงามงามจ้ะ ขนาดข้างนอกก็นี่ข้างในสิงามส่ำใด สาวเลยไปเก็บภาพข้างในให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
Cosa che fa? Eh?
ถึงทางเข้าแล้วจ้า
Dai, elastico.
ทางเข้า ก็
Guarda che porticina
ตาฮักตาฮัก มึงเด้อพี่น้องสามหนุ่มสี่หนุ่ม บ้านสาวเลยผู้หญิงคนเดียวเด้อจ้ะ
Anche entri al buio. Ciao ciao.
ทางเข้าละ Vai vai. Andate andate.
Che bello.
โอ้ยสวยจ้ะ เป็นหินหมดเลยจ้ะ งามคัก คุณนะ ไม่ใช่ว่าสิเอา
Guarda che spettacolo.
เข้ามานี่เย็นเย็น Non vedo niente perché è tutto buio. Sì. <laughs> Quattro moschettieri davanti. สี่หนุ่ม Andate, andate. นี่เป็นห้องโถง อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ อู้ย งามคักพี่น้องคุณน่ะ ไป สู้ เย็นจ่อยๆข้างใน จ้ะ โอ้ยเนาะ ตรงนี้มันเป็นอัน สถานที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งของเมืองลูกา ที่อยู่ในเขตจังหวัดของเมืองทัสคานีจ้ะ ก็สิ ประเทศอิตาลีนี่สิมีเมืองประวัติศาสตร์หลายเป็นเมือง ที่ประวัติศาสตร์หลายขนาดเมืองเก่าแก่ ก็เลยมักแบบนี้เลยจ้ะ มักสถานที่เก่าๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้ว เราไปเบิ่งกันข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ พาหมาน้อยขึ้นไปกินน้ำจ้ะ ข้างบนมันสิมีน้ำก๊อกที่ไหลมาจากทางไทย ธรรมชาติที่คนก็กินได้หมาก็กินได้บันไดสูงคือหยัง สาวเลยจะไปถ่าย วิวข้างบนให้เบิ่งจ้า ว้าว che bello qua โอ้งามคักพี่น้องเอ้ย อยากพี่น้องมาเห็นนำเด้เนาะ คือนะ งามคัก ก็หน่อยกินน้ำ บ่อันเขียนว่าร้านขายยาแต่ข้างในเป็นร้านขายขนมปัง ร้านขายยาแต่ว่าเป็นร้านขนมปังเท่มาก
Even though you're next to me, no matter what I do, your heart is drifting
นี่แน่
Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive.
เมือง Lucca
Gotta find my way to you, now that our love has capsized.
อันนี้คือโบสถ์เก่าแก่ในหมู่บ้านลูกาจ้ะเมืองลูกา ลูกานี่ขึ้นชื่ออยู่ในจังหวัดไอ้ โตสกานา ทัสคานี งามบ่จ้ะ โบสถ์นี่มีอายุเป็นพันกว่าปีแล้วจ้ะ สวยบ่จ้ะพี่น้อง คนหลายคือกันอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อนะจ้า เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในโบสถ์เด้อจ้ะ งามคัก เข้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach.
ที่แรกว่าสิพาไปเบิ่งในโบสถ์ ก็ ถ่ายบ่ได้จ้ะเพิ่นห้ามถ่าย มาเบิ่งในนี่ล่ะจ้ะ แต่ละซอยก็สิเป็นซอยจั่งซี้ล่ะ ซอยประวัติศาสตร์ซอยเก่าแก่สมัยก่อนสิบ่แม่นพื้นแบบนี้เลยจ้ะเป็นพื้นดินพื้นขี้ตมแล้วก็สิมีแต่ม้า แล่นนำซอย ซอยแต่ละซอย Quale via adesso? Dove andiamo adesso? ฮะ
Gotta find my way to you.